หลังจากที่กลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับได้รับงบสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรกลมาซอยเหลือพี่น้องชาวนาชาวสวนเฮานะครับ อามื้อนี้นะครับระยะเวลาสามปีแล้วนะครับเครื่องจักรกลเฮายังบ่ทันได้ถ่ายระบบน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เครื่องจักรกลของกลุ่มนาแปลงใหญ่ก็ทำการดูแลบำรุงรักษานะครับ โดยการ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ ถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งรถแทรกเตอร์ ของกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสางกุงนะครับก็มีอยู่ สองคันนะครับสองคัน ก็เป็นระยะเวลาสามปีแล้วนะครับที่เฮาใส่งานมายังบ่ทันได้ถ่ายระบบ เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ มื้อนี้ก็ได้ช่างนะครับได้ช่างจาก บริษัทสีเมืองยนต์นะครับสีเมืองยนต์ซึ่งซึ่งเพิ่นมาตั้งสาขาใหม่อยู่บ้านห้วยย่างนะครับบ้านห้วยย่าง เพิ่นก็มีบริการนะครับออกมาบริการเกี่ยวกับการดูแลเครื่องจักรกลให้กลุ่มนาแปลงใหญ่เฮานะครับก็ถือว่า ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆที่มาให้ความรู้นะครับให้ความรู้แล้วก็การดูแลเครื่องจักรกลเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งทีมงานเฮาก็มีบางอย่างที่ยังบ่ทันรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบการใช้งานนะครับการดูแลบำรุงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมื้อนี้ช่างช่างเพิ่นให้ความรู้ให้ความเข้าใจดีๆอยู่นะครับ ทีมงานเฮาก็จะได้เครื่องจักรกลนะครับในการใช้งานไปดนๆนะครับเป็นระยะเวลาดนๆนะครับในการบริหารจัดการนะครับถือว่าโอเคแห้งนะครับนี่ นี่แหละครับ งบประมาณครั้งนี้นะครับในการบริหารจัดการนี่ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มนะครับ ในการซ่อมบำรุงก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของกลุ่มคือกันนะครับก็คือผลกำไรในการบริหารจัดการนี่แหละครับของของกลุ่มเฮาในแต่ละปีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับทีมงานที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปเสมอมานะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพ้อกันใหม่นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ